เจาะลึกฟุตบอลวันนี้ขอเสนอ ภาระอันยิ่งใหญ่เมสัน เมาท์ลั่นพร้อมทำงานหนักเพื่อชนะใจแฟนบอลแมนยูไนเต็ด เมสัน เมาท์ประกาศชัด พร้อมจะทำงานอย่างเต็มที่เพื่อเอาชนะใจแฟนแมนยูให้ได้ โดยบอกว่าจะไม่ทำให้เหล่าแฟนบอลปีศาจแดงผิดหวัง เมสัน เมาท์กองกลางคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยอดสโมสรแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ กล่าวถึงแฟนบอลปีศาจแดงว่า ตนจะพยายามเอาชนะใจเหล่าแฟนบอลด้วยผลงานของตัวเองให้ได้ เมาท์เคยดวลกับแมนยูไนเต็ดอยู่หลายต่อหลายนัด จากที่ก่อนหน้านี้เขาเล่นให้เชลซีเป็นเวลานาน ซึ่งนั่นก็ทำให้มีบางส่วนตั้งประเด็นว่าเรดอาร์มี่จะเปิดใจต้อนรับเขามากแค่ไหน ผมรู้ถึงประวัติศาสตร์และเข้าใจถึงหน้าที่ที่มาพร้อมกับเสื้อตัวนี้เป็นอย่างดี สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับผม คือการได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจจากพวกคุณ และผมจะทำงานอย่างหนักเพื่อสิ่งนั้น ผมจะไม่ทำให้พวกคุณผิดหวัง เรด เมาท์กล่าวผ่านอินสตาแกรมเครือข่ายสังคมออนไลน์ยอดฮิต โดยที่ลิซานโด มาร์ติเนสกองหลังตัวเก่งของแมนยูไนเต็ดซึ่งเคยมีช็อตฟาดกับเมาท์สมัยที่อีกฝ่ายอยู่กับเชลซี ก็มาโพสต์อิโมจิปรบมือในโพสต์นี้อีกด้วย ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสาร แอดไลน์มาที่ Nut111 อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรา